เฮ้ยแปลกใจทำไมมันทำ <laughs> อะไรเงี้ยต่างคนต่างก็เป็นคนที่แบบแปลกในสายตาคนอื่นเขา
ครับ
เราก็จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่มันแตกต่างกันคราวนี้เนี่ยผมก็คุยกันว่าโจทย์โจทย์ของผมเองเนี่ยคือทำอย่างไรโลกมันเปลี่ยนแล้วเราเองเนี่ยเรารู้ว่าเราต้องเปลี่ยนแปลงแล้วแตกต่างในเชิงที่ทำให้คนอื่นเขาตระหนักรู้แล้วเห็นว่ามันน่าจะมาทำกับเราเป็นสิ่งที่จะทำให้ชีวิตเขาดีขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าเออเราไปช่วยเขาเนี่ยจะดีไปด้วยกันได้อ่าก็โจทย์นี้ก็ไม่ยากเท่าไหร่หลายคนก็ตีบทแตกกันหมดแล้วเนาะเนี่ยทีนี้คนอื่นๆถ้าหากคุณมีสิ่งที่ยังคลางแคลงใจหรือว่าอยากจะให้ผมช่วยในสิ่งใดอ่าเอาอย่างเงี้ยเราก็ไปด้วยกันไปคุยก็ฟังได้นะจะได้ให้เขามั่นใจว่าสิ่งที่เขากำลังทำกันกับคุณในอนาคตจะทำให้เขามีชีวิตที่ดีขึ้นเปลี่ยนแปลงอนาคตได้ภารกิจสำเร็จได้อ่าก็หวังว่าทุกคนให้ผมช่วยแล้วกันนะฮะ
ครับ
โทรมาหาบ้าง <laughs> เออ
เอ อ คุณอารุณต้องโทรหาพี่แปดแล้วจะโทรจะโทร
เออ
เออ
ถามได้นะ
หาผม
ทำได้
เอาละนั้นหมดเฟสที่หนึ่ง
ครับ
เรื่องที่สองรายละเอียด
ครับ
รายละเอียดเนี่ยสิ่งที่ตอนนี้เห็นอยู่ก็คือเราจะต้องมีอ่าเขาเรียกเครื่องไม้เครื่องมือของตัวเองในแต่ละคนเพื่อจะไปนำเสนอนะในคนที่อยู่ในโลกออนไลน์คนที่กำลังจะต้องเจอกันตัวต่อตัวซึ่งมันจะมีความแตกต่างกันคุณจะใช้เครื่องมือในโลกของออนไลน์และทันสมัยเนี่ยตอนนี้มีทั้งในโทรศัพท์มือถือกับในคอมพิวเตอร์เอาละเราก็คุยว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยสิ่งเนี่ยเรามีอยู่ทำอย่างไรถึงจะให้คุณเอาไปใช้ได้ผมก็ต้องไปซื้อเครื่องมาใหม่
เศรษฐีใจบุญ
<laughs> เพราะว่าผมทำอยู่บน Mac
เออ
มันไม่สามารถจะไปใช้ใน
ครับ
Windows หรือว่าใน Android ได้อ่าลงทุนกันแล้วก็มีคนติดตามมาบอกว่าเฮ้ยคุณฮารุนบอกว่าผมอยากสำเร็จแล้วไม่ได้แล้วต้องสำเร็จผมก็เอาถ้าอย่างนั้นผมก็รีบไปทำคุณรู้ไหม
ครับ
เพราะคุณเนี่ยนะทำให้ผมผมอดหลับอดนอน <laughs>
เดี๋ยว ผมประชุมนะครับผมผมโทรกลับนะฮะ
เตรียมตัวที่จะให้
ครับเดี๋ยวผมโทรกลับ
มือบอกมือ
<laughs> เออนะ เออทำเนี่ยนะ เออแล้วแล้วสิ่งที่มันจะต้องเอาไปใช้อ่ะผมก็เห็นภาพแล้ว มันจะมีทั้งคลิปสั้นๆคือในคุณปฏิวัติทราบไหมว่า อ่า เราเองเราจะชวนคนแต่ละคนเนี่ย จะมีความแตกต่างแต่ละคน ผมจะทำเตรียมไว้แล้วเหมือนกับอาหารน่ะเป็นเมนูไว้ให้ ว่าคนนี้เขาชอบกินแบบไหน
ชอบกินแบบนี้อ๋อ
เปรียบเสมือนหนึ่งว่า ใครกินไข่เจียวบ้างไหม
อืม
ครับ
ใครใครชอบกินไข่เจียวไหม
ชอบค่ะ
ครับ
ไข่เจียวนะ
ครับ
ไข่เจียวเนี่ย คุณรู้ไหมว่า เออเอาอย่างเงี้ย ผมเปรียบไป คุณชอบกินไข่เจียวแบบไหน
ไม่อมน้ำมัน
กรอบนอกนุ่มใน
ไม่อมน้ำมัน
ไม่อมน้ำมันนุ่มๆหรือว่าแบนๆหรือว่าแบบกิน
กรอบกรอบ
อันนี้กรอบๆกินกับอ่าซอสศรีราชา
ซอส ใช่
อ่าโอเคคุณชอบกินแบบไหน
กรอบนอกนุ่มใน
แล้วกินกับน้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซีฟู้ด
อ่าซีฟู้ด
น้ำจิ้ม
ของของผมนี่ชอบกิน
เออ เออ
อ่า
จิ้มปลา
เป็นเป็น ไข่เจียวนะ หนาๆนิดนึงนะแล้วก็นุ่มๆมีไส้หน่อยนะ
มีไส้มีไส้ อ่า
มีหั่นซอหอม
หมูสับ หมูสับ
นิดนึง แล้วก็ น้ำจิ้มเนี่ยก็จะเป็น น้ำปลานะดีๆเลยนะเอามาจากระยองเป็นจันทบุรีแล้วก็เอาพริกซอยหน่อยนะหั่นหอมนะ
ครับ อ่า เออใช่มีมะนาวอ่าโอ้โห
มีมะนาวบีบนิดนึงนะโอ้โห
เออ
แล้วก็
เออวัน
ร้อนๆนะประมาณนี้นี่ผมชอบนะ
วันหน้าจัดที่นี่เออ
หิวละ
นะคุณธัญญาชอบแบบไหน
เออ
หิวละ
วันหน้าจัดที่นี่มื้อเที่ยงนะ
นุ่มๆนอกกรอบข้างนอกกรอบข้างในนุ่มและหนา
เออจะจัดอยู่จะจัดอยู่
เออไข่เจียวอ่ะ
หนา
หนาๆโอเคบ้าน
คนละจาน
โอ้ยไม่ใช่ไข่เจียว
เดียวกันชอบแบบเดียวกัน
เออไข่เจียว
<laughs> บอลลี่ชอบแบบไงน้องบอล
ขอบขอบกรอบกรอบ
เขาแบบเล่น
กรอบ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 นะฮะ
เออไข่เจียวสัก
ก็ไม่ถามอีกคนไม่ได้นะชอบแบบไหน
เออ
ผมเหรอ
อ่า
ชอบแบบ ฟูฟู
เออ
ฟูๆนะโอเค
อ่
โอ้โห
ฟูๆ
โอ
แล้ว
า
้
แล้วข้างในมีมีมีใส่อะไรมีไส้อะไรไหม
ต้นหอมต้นหอม
อ๋อมีมี
หมูสับ
เออ
อ่า
ทำไมรู้
ไข่เจียวหมู
หมูสับหมูสับอ่าน้ำน้ำน้ำจิ้มแบบไหน
อ๋อผมชอบศรีราชา
อ่าศรีราชาโอเค
วัว ศรีราชาเหมือนกันเว้ย
ชอบชลบุรีก็ได้
อ่ะ
ช็อตช็อตชมบุรี
คือจะบอกว่า เนี่ย คุณรู้สึกแบบมันโอ้โหน้ำลายนะมันออกมาเลยป่ะคุยเรื่องเนี้ย รู้สึกไหม
ครับครับ
มัน มันเห็นภาพนะ
เห็นภาพใช่
มันสิ่งที่แบบเออมันใช่มันสิ่งที่เราชอบนะ ทีนี้เวลาเราไปคุยกับคนเนี่ย ก็เช่นเดียวกันคุณก็ จะเดาได้ไหมว่าเอ้ยฉันชอบอย่างเงี้ยไข่เจียวฟูๆแล้ว